ผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยเผชิญกับปัญหา เผชิญกับอุปสรรคนานับประการ เคยเผชิญกับคำพูดที่เสียดสีเสียดแทง เคยเผชิญกับพฤติกรรมที่ก้าวร้าว แต่เราไม่สามารถตอบโต้อะไรได้ มีข้อคิดครับ ข้อคิดจากก้อนหิน ก้อนหินนั้นสอนให้เรานิ่ง ลองนิ่งดูสิครับ ดูก้อนหินสิ เวลาที่คลื่น ลม ฝน สิ่งต่างๆรอบตัวของก้อนหินมันกระทบกับก้อนหิน ก้อนหินมันนิ่งครับ มันคงนิ่ง สงบ ไม่ไหวติ่ง นอกจากนี้ก้อนหินยังสอนให้เราเงียบ ความเงียบของก้อนหินก็เหมือนกับความเงียบของเรา เราจะไม่ตอบโต้ เราจะนิ่ง เราจะเงียบ และสงบ ไม่ตอบโต้ ไม่ร้อนรน และไม่ทุรนทุรายกับพฤติกรรมของคนรอบข้าง สุดท้าย ก้อนหินสอนให้เราแข็งแกร่งครับ ดูครับ ก้อนหินนั้นแข็งแกร่งดุจหินผา มันเงียบ มันนิ่ง แต่มันแข็งแกร่ง ไม่มีใครที่จะเคลื่อนย้ายมันได้ง่ายๆ ฉะนั้น ขอให้แข็งแกร่งดุจก้อนหิน เงียบและนิ่ง ดุจก้อนหินเช่นเดียวกัน ขอให้ฟันฝ่าอุปสรรค และผ่านพ้นสิ่งที่เลวร้ายในวันนี้ไปได้ เป็นกำลังใจให้ครับ